ชาว ThaiMyth ครับ วันนี้แอดจะพาไปส่องเรื่องใหญ่ที่โยงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ระหว่างทักษิณชินวัตรกับตระกูลฮุนในกัมพูชา ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า ฮุนเซนเคยแต่งตั้งทักษิณให้เป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของกัมพูชา แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่แน่นแฟ้นเพียงใด และในช่วงลี้ภัย ทักษิณก็ใช้กัมพูชาเป็นเหมือนบ้านหลังที่ สอง แต่ล่าสุดนักข่าวมือรางวัลพูลิเซอร์ ทอมไรส์เจ้าของผลงานสืบสวนคดี วัน เอ็ม ดี บี ของมาเลเซีย ได้เขียนบทความชื่อ Rich List The Fixer The Jet and Thaksin's Shadow Wealth ลงในเว็บไซต์ WhaleHunting โดยเขาระบุว่าพบหลักฐานใหม่ที่เชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวลับของทักษิณ เขาอ้างว่าในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า มีการพบปะอย่างเงียบ ๆ ที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ระหว่างทักษิณชินวัตรกับเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์ ชาวแอฟริกาใต้ ผู้ต้องโทษคดีอาญาที่กำลังหลบหนี และเป็นนายหน้าที่ชื่อเสียงขุ่นมัวที่ทำงานใกล้ชิดกับกลุ่มอำนาจในกัมพูชา จากบทความดังกล่าว เมาเออร์เบอร์เกอร์กำลังเจรจาซื้อเครื่องบินเจ็ตหรูบอมบาร์ดิเย Global จี เจ็ดพันห้า ให้ทักษิณใช้เดินทางทั่วโลก และมีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมอดีตนายกรัฐมนตรีไทยต้องพึ่งบุคคลที่ถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสีเทาเช่นนี้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการโยงใยกับกลุ่มผลประโยชน์ในกัมพูชา เขายังระบุด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนแรง และมีคลิปโทรศัพท์ที่รั่วออกมา เผยการสนทนาอย่างกันเองระหว่างแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา เรื่องนี้สร้างเสียงวิจารณ์และความไม่พอใจอย่างกว้างขวางในประเทศไทย ข้อมูลใหม่นี้ทำให้ทอมไรต์ย้ำว่า ยิ่งตอกย้ำภาพของทรัพย์สินที่ถูกซ่อนของทักษิณเขามองว่ามันสะท้อนถึงเครือข่ายทรัพย์สินของครอบครัว และกิจการทั่วโลกที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเลขทางการที่เคยเปิดเผย พร้อมสรุปว่าในการเมืองไทย เงินไม่ใช่เพียงผลตอบแทนจากอำนาจ แต่คือเครื่องมือสำคัญในการรักษาและต่อรองอำนาจ ทอมไรต์จึงเขียนว่าทีมงานภายใต้ชื่อเบรเซนจะทบทวนและประเมินฐานะทางการเงินของทักษิณใหม่ทั้งหมด เพื่ออธิบายว่าดีลที่ซ่อนอยู่เหล่านี้ คือกุญแจสำคัญในการเข้าใจทรัพย์สินที่แท้จริงของเขา ซึ่งตรวจสอบได้ยากมาก ทอมไรต์ยังชี้ว่าทั้งหมดนี้ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า การพบกันระหว่างทักษิณและเมาเออร์เบอร์เกอร์อาจเชื่อมโยงกับการโยกย้ายทรัพย์สินลับไปยังกัมพูชา เพื่อปกปิดร่องรอย และสิ่งนี้อาจกลายเป็นข้อต่อรองทางการเมืองที่ถูกหยิบมาใช้เมื่อถึงเวลา นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัวของตระกูลชินวัตรหรือฮุนเซน แต่สะท้อนให้เห็นว่าความมั่งคั่งที่ถูกซ่อนอาจเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่กำหนดทิศทางการเมืองไทยกัมพูชาในอนาคต แล้วคำถามสำคัญที่แอดอยากทิ้งไว้ให้ชาว ThaiMyth คิดก็คือ ถ้าวันหนึ่งความลับเหล่านี้ถูกเปิดโปงหมด นี่จะเป็นแค่เกมต่อรอง หรือคือระเบิดเวลาที่พร้อมเขย่าการเมืองไทยกัมพูชากันแน่ ชาว ThaiMyth คิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ